แม่ แม่ แม่อยู่ไหนเนี่ย
อ๋อ จ้าลูก
แม่ไปล้างจานให้หนูหน่อยสิ พอดีว่าหนูกำลังกวาดพื้นอยู่อะ
จ้ะ จ้ะจ้ะ
ฟีฟ้า คุณช่วยไปตากผ้าให้ฉันหน่อยสิ ฟีฟ้า ฉันบอกให้คุณไปตากผ้าไง คุณไม่เห็นหรอ ว่าฉันกำลังทำอะไรอยู่ ไปสิ ไป
เออ
เออแม่คะ พรุ่งนี้หนูอยากกินซี่โครงหมูตุ๋นที่แม่ทำ แม่คะ ซี่โครงที่แม่ซื้อครั้งก่อน แม่ซื้อจากร้านไหนเหรอคะ เนื้อเยอะมากเลย ตอนที่หนูไปซื้อคนเดียว หนูไม่เห็นเจอซี่โครงดีๆแบบนี้บ้างเลย งั้นเดี๋ยวแม่รีบไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วเราออกไปจ่ายตลาดด้วยกันนะคะ
ได้สิ เรื่องแค่เนี้ยสบายมาก จะว่าไป เด็กรุ่นใหม่ เลือกซื้อซี่โครงไม่เป็นหรอก งั้นเดี๋ยวแม่ขอไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแป๊บหนึ่งนะ
มะนาว แค่ไปเลือกซื้อซี่โครงแค่เนี้ยคุณไปเองไม่ได้เหรอ ทำไมต้องให้แม่ผมไปกับคุณด้วย
ฟีฟ่าทุกวันนี้แม่ของคุณนอกจากล้างจานแล้วก็ออกไปจ่ายตลาด วันวันหนึ่งแทบไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
ใช่สิ ท่านเป็นแม่ของผมนี่ ไม่ใช่แม่ของคุณสักหน่อย แต่คุณจำไว้นะ ที่ผมให้แม่มาอยู่ด้วย เพราะผมอยากให้แม่อยู่อย่างสุขสบาย ไม่ใช่ให้มันเป็นคนรับใช้ของคุณ
ฟีฟ่าคุณนี่มันช่างไม่รู้อะไรจริงๆเลย คุณจำตอนที่แม่เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่กับเราใหม่ๆได้ไหม เราสองคนดูแลท่านอย่างดี ไม่ยอมให้ท่านต้องมาทำอะไรเลย แม่คะ นี่แม่จะทำอะไรคะเนี่ย
แม่ก็จะเอาจานไปล้างไงจ๊ะ
แม่ครับ ต่อไปถ้าแม่กินข้าวเสร็จแล้วเนี่ยแม่ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ไปนั่งดูทีวีให้สบายใจ ถ้วยชามแค่นี้เนี่ยเดี๋ยวพวกผมเก็บไปล้างเองครับ
ไม่ล้างแล้วแต่
ใช่ค่ะแม่ แม่ไปนั่งพักผ่อนที่โซฟาก่อนนะคะ ไปค่ะ
แม่ว่าแม่
ไปค่ะ
ถ้วยจานแค่เนี้ยแม่ล้างเองก็ได้นะ
แม่คะ แม่ไม่ต้องคิดมากนะคะ เดี๋ยวจานพวกเนี้ยหนูกับฟีฟ่าจะเป็นคนเก็บไปล้างเอง ส่วนแม่เนี่ยก็นั่งพักผ่อนดูทีวีได้ตามสบายเลยนะคะ
ฟีฟ่า ฟีฟ่าลูก
มีอะไรเหรอครับแม่
คือ ตลาดสดอยู่ไหนหรอแม่อยากไปซื้อผักซื้อเนื้อมาทำกับข้าวให้ลูกกินเย็นนี้
ไม่เป็นไรหรอกครับแม่ เดี๋ยวผมขับรถไปซื้อให้แม่ก็ได้ ก็แค่ผักกับเนื้อเอง ตลาดอยู่ใกล้ๆนี่เองครับ แม่นอนดูทีวีต่อเถอะ
แต่ สบายดีจ้า สบายมากๆเลย ฟีฟ่ากับมะนาวเขาดีกับฉันมาก แต่ไม่ให้ฉันทำอะไรสักอย่าง ฉันอยากกลับบ้านนอกไปปลูกผักมากกว่า อย่างน้อย ก็ยังได้หยิบได้จับได้ทำอะไรบ้าง อยู่ที่เนี่ย ไม่ได้ทำอะไรเลย น่าเบื่อมากๆเลยอ่ะ
มะนาว ผมผิดเองแหละครับที่ผมไม่ใส่ใจแม่ ผมก็คิดว่าการที่ไม่ให้แม่ทำอะไรเลย นั่นคือความกตัญญู แต่ผมไม่คิดเลยว่า
ฟีฟ่าตอนที่แม่อยู่ที่บ้านนอกแม่ก็ทำทุกอย่างเองตลอดจนชินไปแล้วแต่พอแม่ย้ายมาอยู่กับเราที่นี่เรากลับให้แม่อยู่เฉยๆไม่ต้องทำอะไรเลยแม่ท่านคงไม่ชินหรอก
อืม แต่ว่า ถ้าเราให้แม่ไปล้างจานเองเนี่ยแม่ก็คงไม่กล้าใช้น้ำยาล้างจานเยอะแถมก็คงใช้น้ำอย่างประหยัด ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยจานที่มันมันๆก็คงล้างไม่สะอาด
ฉันเทน้ำยาล้างจานไว้ให้แม่ตั้งแต่เช้าแล้วแต่จะว่าไป ถ้าเกิดว่าแม่ล้างจานไม่สะอาดก็ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่คะ เดี๋ยวจานพวกนั้นฉันก็เอากลับมาล้างซ้ำอีกรอบหนึ่งก็ได้แล้วนี่
ดีจังเลยนะครับ ที่ผมมีเมียที่รอบคอบแบบนี้เนี่ย
มะนาวจ๊ะแม่แต่งตัวเรียบร้อยแล้วไปกันหรือยังจ๊ะ
ไปค่ะแม่
เอ่อแม่ครับแม่ช่วยซื้อขาหมูมาให้ผมด้วยนะครับผมอยากกินขาหมูฝีมือแม่
ฟีฟ่า แกดูขาแกสิ ขาแกก็เหมือนขาหมูอยู่แล้ว ยังจะอยากกินขาหมูอยู่อีกเหรอ
อ๋อ
แม่คะหนูว่าไม่ใช่แค่ขานะคะแม่ดูตัวของฟีฟ่าสิคะแทบจะเหมือนหมูอยู่แล้วอะ
งั้นต่อไป เราเรียก ไอ้หมูฟีฟ่าดีไหมลูก
ดีค่ะแม่
ไอ้หมูฟีฟ่าไอ้หมูฟีฟ่าไอ้หมูฟีฟ่า อุ้ยมะนาว เรารีบไปกันดีกว่าก่อนที่จะโดนหมูไล่กัด
คอยดูนะ จะลดน้ำหนักให้ดู
จริงๆ แล้วความกตัญญูต่อพ่อแม่ ไม่ใช่ว่าให้พวกท่านไม่ทำอะไรเลยสักอย่าง แต่เป็นการเอาใจใส่ คอยดูแลพวกท่าน และให้ท่านได้ทำในสิ่งที่ท่านมีความสุข ได้ช่วยเหลือเรา แบบนี้ท่านก็มีความสุข เราก็มีความสุข